เอวา เดี๋ยวแม่ไปซ่อนก่อนนะลูก เดี๋ยวเอวานับ1 ถึง 15แล้วค่อยแกะผ้าออกนะลูกนะ
1 2 3 4 5
เฮ้ย แล้วลูกแกล่ะ
ปล่อยไว้นั่นแหละ ฉันเอาไปด้วยไม่ได้
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า
เฮ้ย ไอ้แมน เหลือไว้ให้บ้างนะเว้ยข้าเป็นคนทำนะเว้ย เฮ้ย อะไรวะ ผ่านมา15 ปีแล้ว ข้ามชายแดนมาทำงานที่ไทย แต่ทำไมไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยวะ มีแต่แย่ลงแย่ลงเนี่ย
ก็เป็นเพราะบาปกรรมที่แกทิ้งลูกตัวเองไง ชีวิตแกถึงได้ตกต่ำแบบนี้ไง
ไอ้แมน
อย่าตีนะ ไม่งั้นฉันไม่บอกข่าวดีกับแกแน่
ข่าวดี ข่าวดีเลยวะ
ก็เอเจนต์น่ะเขาฝากมาบอกว่าเขาอยากได้แม่บ้านไปทำงานที่บ้านเขา
เฮ้ย จริงเหรอเฮ้ยไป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 ฉันไม่อยากทำงานกรรมกรแล้วเว้ย
เออ ก็นี่แหละที่ฉันจะบอกแก เอเจนต์น่ะเขาเลือกผู้หญิงแล้วหวยอ่ะมันก็ดันมาออกที่แกไง
ชัยโย ต่อไปนี้ ฉันไม่ต้องทำงานตากแดดอีกแล้ว ฉันจะได้ทำงานในที่ร่มกับเขาบ้าง ชิ แกกินไปเลย ฉันไม่กินเหล้า ยกให้เลย โอ้ยนางแอน แกจะได้สบายกับเขาสักทีเนาะ อร่อยปะ
อืม
ใจเว้ย
ทางนู้นอ่ะจะเป็นประตูหลังบ้าน ส่วนทางนู้นเป็นห้องน้ำ
ค่ะ แล้วห้องของฉันล่ะคะ
ห้องของแม่บ้านอ่ะจะอยู่ถัดจากประตูหลังบ้านไป ส่วนห้องน้ำเธอใช้ชั้นหนึ่งได้เลย
ได้ค่ะ แล้วอาหารเช้ากลางวันเย็นจะให้ฉันจัดกี่ที่ดีคะ
สองที่ก็พอ ฉันอยู่กันแค่สองคนกับลูกสาว
ลูกเหรอคะ
เป็นลูกบุญธรรม ฉันรับคำว่าอุปการะตั้งแต่ยังเด็กๆ ชื่อดีม แต่ว่าฉันก็รักเขาเหมือนลูกแท้ๆเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวสักบ่ายสองเธอเอากาแฟขึ้นไปให้ฉันด้วยนะ
ค่ะ แสดงว่าคุณมดยังไม่มีภรรยา มีแต่ลูกบุญธรรม ถ้าอย่างนั้น ฉันก็มีสิทธิ์อะสิ ถ้าเกิดว่าฉันทำให้คุณมดชอบฉันได้ ฉันก็จะได้เลื่อนขั้นจากแม่บ้าน เป็นคุณนายของบ้านหลังนี้ นางแอนเอ้ย แกจะได้ดีแล้ว จะได้สบายแล้ว
อ้าวแม่บ้านคนใหม่มาแล้วเหรอคะ
เออ ค่ะ แล้วคุณเป็นใครเหรอคะ เป็นแม่บ้านเหมือนกันเหรอคะ
หนูไม่ได้เป็นแม่บ้านเหมือนคุณป้าหรอกค่ะ
<laughs>
หนูเป็นลูกสาวคุณพ่อ
อ๋อ ลูกสาวบุญธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูฝากคุณป้าทำข้าวผัดให้หนูสักจานนะคะ
หน่อย นางเด็กเมื่อวานซืน โถ่เอ้ย แกก็เป็นแค่ลูกเลี้ยงนั่นแหละวะ คอยดูนะ ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยได้เป็นคุณนายของบ้านหลังนี้ มีลูกแท้ๆให้คุณมดเมื่อไหร่ แกก็กลายเป็นหมาหัวเน่า กาแฟได้แล้วค่ะ โอ๊ยขอโทษค่ะ
ดิม มีอะไรป่ะลูก
ไม่มีอะไรค่ะ แค่จะมาถามแม่บ้านว่าข้าวผัดหนูเมื่อไหร่จะได้
อุ๊ย ตายจริง เดี๋ยวฉันจะรีบไปทำให้เดี๋ยวนี้ละค่ะ
เดี๋ยวค่ะ โตป่านนี้แล้วยังติดกระดุมไม่เป็นอีกเหรอคะ
ขอโทษค่ะ ข้าวผัดได้แล้วค่ะ
เพิ่งจะเข้ามาทำงานวันแรก ก็คิดจะจับพ่อฉันแล้วเหรอคะ
เปล่านะคะคุณดีม ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆค่ะ
แน่ใจเหรอคะว่าไม่คิด ผู้หญิงด้วยกันเขาดูออกค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่คุณคนแรกที่ทำแบบนี้ แม่บ้านคนเก่าก็พยายามจะทำแต่ไม่สำเร็จ เพราะฉันไม่ยอมให้ใครที่ไม่หวังดีกับคุณพ่อ หวังแต่เงินคุณพ่อมาหลอกคุณพ่อง่ายๆหรอกค่ะ คุณเป็นแม่บ้าน คุณก็ทำหน้าที่ของแม่บ้านเถอะค่ะ
มาใส่เสื้อลูก ใส่เสื้อ เอวา เดี๋ยวเรามาเล่นซ่อนแอบกันนะ ไม่จริง
ไม่จริงอะไรคะ อะไรของเขา
แอน เธอเข้ามาทำไมไม่เคาะประตูก่อน
คุณมดคะ คุณมดรับอุปการะคุณหนูดีมมาจากไหนเหรอคะ
เธอถามทำไม
คือ
ใช่ ฉันรับลูกของฉันมาจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าของประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อ15 ปีก่อน เพราะฉันเคยเป็นทหารชายแดน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เด็กคนนี้เหรอครับ ที่มีคนเจอที่ชายแดน
ใช่ค่ะ พอดีคนที่เขาเจอเด็กเขาดูแลเด็กไม่ได้นะคะ ก็เลยเอาเด็กมาฝากไว้ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะคะ
ผมกำลังจะลาออกจากการเป็นทหารพอดี ผมจะขอรับเด็กคนนี้ไปอุปการะเป็นลูกบุญธรรมนะครับ แล้วผมก็จะพาไปอยู่ที่ประเทศไทยเลย หนูจ๊ะ หนูชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อเอวาค่ะ
ชื่อเอวาเหรอ ต่อไปเนี้ย ฉันจะเป็นพ่อของหนูนะ ฉันจะตั้งชื่อใหม่ให้หนู แล้วหนูก็จะใช้นามสกุลฉัน ต่อไปนี้ หนูจะมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม ดีไหมจ๊ะ ไป
ไป
คุณบอกว่าชื่อเก่าของคุณหนูดีม ชื่อเอวาเหรอคะ
ใช่แล้ว เธอเป็นอะไรหรือเปล่าแอน
ไม่เป็นไรค่ะ สงสัยจะไม่ค่อยสบายอะค่ะ ขอตัวนะคะ เด็กนั่นคือลูกของเรางั้นเหรอ ไม่สิ ถ้าอย่างนั้น เด็กคนนั้นมันก็ช่วยให้เราเนี่ยเป็นคุณนายของบ้านหลังนี้ได้อะสิ ถ้าเกิดว่ามันรู้ว่าเราเป็นแม่ มันต้องไม่กล้าปฏิเสธแน่ๆ ข้าวผัดได้แล้วค่ะ
นี่คุณป้าใส่ถั่วลิสงลงไปในข้าวผัดทำไม
คุณหนูดีมแพ้ถั่วใช่ไหมคะ กินถั่วไม่ได้ใช่ไหมคะ
คุณรู้ได้ยังไง คุณพ่อบอกคุณเหรอ
เปล่าหรอกค่ะ ฉันรู้ก่อนคุณมดว่าคุณดีมแพ้ถั่ว
คุณหมายความว่ายังไงคะ
เล่นซ่อนแอบก่อนสิคะ แล้วฉันจะบอกความจริง
ไม่ ฉันไม่เล่นซ่อนแอบ ฉันเกลียดการเล่นซ่อนแอบ
ทำไมคะ เพราะว่าเล่นซ่อนแอบแล้วเคยโดนแม่ทิ้งใช่ไหมล่ะ
คุณรู้ได้ยังไง
มองฉันสิ ฉันรู้ว่าตอนนั้นแกยังเด็ก แกอาจจะจำไม่ได้ แต่ฉันนี่แหละคือแม่แก เอวาลูกแม่
แม่
จำแม่ได้แล้วสินะ แม่ขอโทษ ตอนนั้นที่แม่ทิ้งแก เพราะว่าแม่เลือกทั้งสองทางไม่ได้ แม่ก็เลยต้องเลือกชีวิตใหม่ที่ดีกว่า แต่ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าลูกของแม่เนี่ย จะมีชีวิตที่ดีกว่าแม่ด้วยซ้ำ เอวาลูกแม่ ถึงเวลาแล้ว ที่แกจะตอบแทนบุญคุณฉันที่ให้กำเนิดแกมา
หมายความว่ายังไงอะ ตอนนั้นคุณทิ้งฉัน และตอนนี้ฉันต้องตอบแทนบุญคุณคุณเหรอ
บุญคุณของแม่ มันไม่มีวันสิ้นสุดหรอก
และความผิดที่คุณทอดทิ้งฉันล่ะคะ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
สุดท้าย แกก็มีชีวิตที่ดีแล้วนี่ แกเนี่ยต้องขอบคุณฉัน ถ้าฉันไม่ทิ้งแกในวันนั้น ก็ไม่มีคนรับแกไปเลี้ยง แล้วชีวิตแกก็ได้ดีจนถึงทุกวันนี้ นางเด็กโง่ ฟังนะ ถ้าเกิดว่าแกเนี่ยให้พ่อเลี้ยงของแกรับฉันเป็นเมีย เราก็จะได้อยู่กัน3 คนพ่อแม่ลูกไง
ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้คนดีๆอย่างคุณพ่อต้องมาคบกับคุณ คนที่ใจร้ายใจดำ ทิ้งได้แม้กระทั่งลูกของตัวเองอย่างคุณ
นางเอวา นางลูกไม่รักดี
คุณเคยรักฉันด้วยเหรอ คุณมันเห็นแก่ตัว คุณมันรักแต่ตัวเอง
นางเอวา
หยุดนะ
พ่อ
คุณมด
อย่ามาแตะต้องตัวลูกสาวฉัน เธอไม่มีสิทธิ์มาทวงบุญคุณเด็กคนนี้ เพราะบุญคุณนั้นน่ะ มันหมดตั้งแต่วันที่เธอทิ้งเขาไปแล้ว
คุณมดได้ยินหมดแล้วเหรอคะ
ใช่ ดีมเป็นลูกสาวของฉัน เขาไม่ใช่เอวา ลูกที่ถูกเธอทิ้งอีกต่อไปแล้ว และที่สำคัญนะ ฉันไม่มีทางจะเลือกผู้หญิงที่ทิ้งลูกในไส้ของตัวเองเอามาเป็นเมีย อย่าว่าแต่เมียเลย แม้แต่แม่บ้าน ฉันยังรังเกียจเลย
หมายความว่าไงคะ
หมายความว่าไงเหรอ หมายความว่าฉันไล่เธอออก เพราะฉันไม่อยากให้ลูกฉันลำบากใจ
คุณมด ไม่ได้นะคะคุณมดไล่ฉันออกไม่ได้นะฉันไม่อยากไปลำบากอีกอะไม่อยากไปอยู่ในที่แออัดแบบเดิมอะคุณมดคุณมดคุณมดเอวาเอวาลูกแม่เอวาช่วยแม่ด้วยนะอย่างน้อยอะแม่ก็เป็นแม่ของลูกนะลูก เอวาเอวาลูกแม่อยากให้แม่ไปมีชีวิตที่ตกระกำลำบากเหมือนเดิมเหรอลูกเอวา เอวา
ฉันชื่อดีม ไม่ได้ชื่อเอวา และที่สำคัญ ฉันมีแต่พ่อ ฉันไม่มีแม่
ฉันให้เวลาเธอ20 นาที เก็บของทุกอย่างออกไปจากบ้านฉันซะ อย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว ฉันไม่อยากให้มันเป็นเสนียดกับบ้านของฉัน
ก็เป็นเพราะบาปกรรมที่แกทิ้งลูกตัวเองไงชีวิตถึงได้ตกต่ำแบบเนี้ย ก็เป็นขอไม่พี่
คลิปโล
หนูไม่ได้เป็นแม่บ้านเหมือนคุณป้าหรอกค่ะ หนูเป็นลูกสาว เดี๋ยว
คลิปโลเอาเลยลูกขออีกทีนะ
เป็นลูกอะไรนะลูกบุญธรรม ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณป้าไปทำข้าวผัดให้หนูหน่อยได้ไหมเอ้ย
ส่วนนี้เป็นห้องรับแขก ส่วนเดินห้องครัว มีโต๊ะทานข้าว ส่วนประตูหลังนั้น เป็นประตูหลังบ้าน แล้วก็ห้องน้ำ
ส่วนนู้นจะประตูหลัง แล้วก็ส่วนห้องน้ำ
ส่วนทางนั้นเป็นห้องน้ำ
ด้านนู้นจะเป็นประตูหลัง
ด้านนู้นเป็นประตูหลังบ้านแล้วก็
บ้านส่วนทางนู้นเนี่ยจะเป็นห้องน้ำ
ส่วนทางนู้นเป็นห้องน้ำ
ครับ
จะออกไปจากประตูหลังบ้านนี้ ถัดไปเจอได้เลย เธอก็ทำงานได้เลยนะวันนี้ เดี๋ยวฉันขึ้นไปทำ <laughs> เธอทำเลยอ๋อ เดี๋ยวฉัน เอ้ย ไม่ใช่
สักบ่ายสอง
สักบ่ายสองโอเคครับมา
สักบ่ายสองเอาแบบไปใช้
โอเคครับ
น่าจะ2 ทุ่ม
ข้อมูลด้วยนะ คลิปโลเก็บข้าวคุณนาย ขออีกทีนะเก็บเพิ่มข้าวนะเดี๋ยวมีคิวนะ5 4 ฮัท
เดี๋ยวโดนกูเดี๋ยวโดนกู เดี๋ยว ยังไม่
อะไรของเขา
นี่ทางนู้น
ฉันรับหนูรีมมาจากสถาน
หนูรีม
ฉันรับหนูรีมมาจากสถานเด็กจะเลี้ยงเด็กกำพร้ามาที่เป็นบ้าน
โอเคต่อให้หมดเลยนะ สอง
ใช่ ฉันรักหนูดรีม มาจากสถานเด็กกำพร้า
พี่ว่าไม่ต้องเรียกหนูดีเลยนะ
ฉันรักดรีม
ฉันรับลูกของฉันมาจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า
ลูกของฉันโอเค ใช่ ฉันรับลูกของฉันมาจากสถานเด็กกำพร้า ยิ้มทำไมอ่ะ เธอเป็นอะไรเปล่าแอน เธอเป็นอะไรหรือเปล่าแอน
ครับโอเค
ฉันเคยเป็นทหารชายแดน
คลิปโล คลิปโล
เดี๋ยวผมหันหน้าดูดีกว่าเพราะฉันเคยเป็นทหารชายแดนแล้วผมหันนู้นดีกว่านะจะได้ยิ้ม
5 4
ฉันเคยเป็นทหารชายแดน น่าเห็นไหมขำอะไรวะ ทหารชายแดนก็ขำ
แป๊บนึง เถอะมา
มา
เพราะฉันเคยเป็นทหารชายแดนนะเพราะดีกว่านะ
คุณบอกว่าชื่อ
คลิปโลคลิปโลไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร พี่ว่ามองพี่แอนได้ไหมมองไหวไหม
ไม่หลุดหนูพูดได้เลย
อ้าว อ๋อ
พูดได้เลย
อ๋อ
ไม่ให้หลุด
เธอไม่มีสิทธิ์มาทวงบุญคุณเด็กคนนี้
คลิปโล
ฉันไม่มีวันที่จะเอาผู้หญิงที่ทิ้งตุ๊เด็ก ฉันไม่มีวันที่จะเอาผู้หญิงที่ทิ้งลูก
เอวาเอวาลูกแม่เอวาช่วยแม่ด้วยสิลูกอย่างน้อยแม่
ไม่กู เก็บของทุกชิ้นออกจากบ้านฉันไปซะ อย่าใจ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แอนค่ะ
ดรีมค่ะ
พี่มดครับ
เป็นยังไงบ้างคะดูละครของพวกเราจบไปแล้วสนุกไหมคะทุกคนเช่นเคยเลยค่ะพี่แอนมีคำถามท้ายคลิปมาถามนะคะคำถามมีอยู่ว่า
พี่แอนจำดรีมว่าเป็นเอวาได้จากอะไร
นะคนที่ดูนะครับจะต้องรู้แน่นอนเลยและถ้ารู้แล้วอย่าลืมตอบกันเข้ามาเยอะๆนะครับตอบกันเข้ามาเยอะๆเลยและหลังจากนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์
ไลค์ กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะทุกคนพี่มด
ฮะ
ไม่เมื่อยเหรอขย่งอ่ะ
โอ้โหไม่ขย่งก็สู้น้องไม่ได้ดิกินสอยฟ้ามาไม่รู้1 2 3เนี่ย
ยืนเขาแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ